ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ หลอนไดอารี่ ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่รายล้อมไปด้วยป่าเขา อยู่ห่างไกลจากผู้คน ชาวบ้านต่างอยู่กันอย่างขัดสน แม้จะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแต่ก็ไร้ซึ่งสัตว์ป่าให้ออกล่า พืชพันธุ์ผลไม้ก็หาได้ยากเย็นแสนเข็ญ จนวันหนึ่ง ได้มีพระธุดงค์เดินผ่านมายังป่าแห่งนี้ ท่านได้ปักกลดที่ใต้ต้นสนใหญ่ในป่า ชาวบ้านที่ผ่านมาเห็นต่างก็เลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างมาก ชาวบ้านได้เล่าถึงความยากลำบากให้ท่านฟัง เมื่อท่านได้ฟังก็รู้สึกเห็นใจชาวบ้าน จึงได้วิปัสสนาขอเทวดา ให้ฟ้าฝนตกลงมายังหมู่บ้านแห่งนี้ ครั้นเมื่อพระท่านจากไป พื้นป่าแห่งนี้ก็กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง ก่อนที่พระท่านจะจากไป ท่านได้บอกไว้ว่า ให้ชาวบ้านเข้ามาเอาของป่าเท่าที่จำเป็นเท่านั้น ส่วนต้นสักใหญ่ที่ท่านเคยปักกลดอยู่นี้มีลูกเทวดาสิงสถิตอยู่คอยปกป้องคุ้มครองคนในหมู่บ้าน เมื่อเข้ามาในป่าก็ห้ามเลยเขตต้นสักนี้ไปเป็นอันขาด นับจากวันนั้นชาวบ้านก็อยู่กันอย่างผาสุกมาจนถึงปัจจุบัน จนกระทั่งวันหนึ่ง ตะเคยต่างหมู่บ้านที่ได้แต่งงานและย้ายเข้ามาอยู่กับภรรยา ตะเป็นคนโผงผางและไม่ค่อยจะกลัวอะไรนัก เขาเป็นที่รู้จักของชาวบ้านเป็นอย่างดี ช่วงสายของวันนี้เองตาก็คิดที่จะเข้าไปหาของป่าเพื่อนำมาทำเป็นอาหารเย็น เมื่อกำลังจะออกจากบ้าน น่องผู้เป็นเมียก็ได้กล่าวตักเตือนเขา
พี่ ก่อนจะเข้าป่า ก็อย่าลืมทำตามที่ผู้เฒ่าผู้แก่เขาบอกกันล่ะ แล้วก็อย่าเดินเลยต้นสักใหญ่เข้าไปนะพี่
ไม่ต้องห่วงหรอกน่ามันไม่มีอะไรหรอกข้าไปละ ด้วยความที่ตาย้ายเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านนี้ได้นานแล้วน่องจึงไว้วางใจผู้เป็นสามีให้เข้าไปหาของป่าเพียงลำพัง เมื่อเดินมาถึงปากทางเข้าป่า เขาก็หยิบกิ่งไม้ขึ้นมาก่อนจะโยนขึ้นไปบนฟ้า ตามความเชื่อของชาวบ้านว่ากันว่า หากกิ่งไม้ตกลงมาแล้วปลายชี้ไปทางไหนก็ให้เดินไปทางนั้น เป็นความเชื่อที่คนโบราณใช้เวลาเดินป่า เพื่อให้กิ่งไม้นำทางไปยังเส้นทางที่ปลอดภัย แต่ไม่ว่าตะจะโยนกิ่งไม้กี่รอบ เมื่อกิ่งไม้ตกลงพื้น มันก็ชี้กลับไปทางหมู่บ้านทุกครั้ง เขาเริ่มหงุดหงิดขึ้นมาจึงได้เหยียบกิ่งไม้นั้นจนหักและตัดสินใจเดินเข้าไปในป่าโดยไม่ทำตามความเชื่อของชาวบ้านแม้แต่น้อย ตะเดินลึกเข้ามาเรื่อยๆ จนพบเข้ากับต้นสักขนาดใหญ่ ยืนต้นตระหง่านอยู่ตรงหน้าเขา เขาคิดในใจ ว่านี่คงเป็นต้นสักตามคำบอกเล่าของชาวบ้านที่ลือกันว่าหากเข้ามาในป่าจนลึกเกินกว่าเขตต้นสักนี้จะต้องเจอกับอาถรรพ์ของป่า ซึ่งเขาก็ไม่ได้เชื่อเลยแม้แต่น้อย ทันใดนั้นเอง สายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นกวางป่าตัวใหญ่ มันวิ่งหายเข้าไปในพุ่มไม้ตรงหน้าซึ่งอยู่นอกเขตของต้นสักใหญ่ เขาตัดสินใจเดินตามกวางตัวนั้นไปโดยไม่สนใจคำเตือนของชาวบ้านเลยสักนิด ทันทีที่ก้าวเท้าพ้นเข้ามาในเขตป่าต้องห้าม เขาก็สัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่เย็นเยือก เสียงสัตว์ป่าน้อยใหญ่ที่เคยได้ยินมาตลอดทางก็เงียบลงจนผิดปกติ เดินมาได้สักพัก เขาก็เห็นกวางตัวนั้นกำลังยืนเล็มหญ้าอยู่ที่ใต้ต้นโพใหญ่ เขาตัดสินใจยกปืนขึ้นมาแล้วเหนี่ยวไกไปที่กวางตัวนั้น กระสุนพุ่งทะลุร่างของกวางป่าทำให้มันสิ้นใจตายไปในทันที ในขณะที่เขากำลังชื่นชมกับผลงานของตัวเองอยู่นั้น ก็เกิดลมกระโชกแรงจนต้นไม้ใบหญ้าสั่นไหว ท้องฟ้ามืดคลึ้มเริ่มปกคลุมทั่วพื้นป่า ตะเห็นดังนั้น ก็ได้รีบแบกกวางกลับเข้าหมู่บ้านเพราะเกรงว่าพายุจะโหมลงมาเสียก่อน เมื่อกลับมาถึงบ้าน เขาก็ได้นำกวางตัวนั้นมาแล่เนื้อทำอาหารกินอย่างอร็ดอร่อย ส่วนหัวของมันนั้นก็ได้เอาไปแขวนไว้ที่ฝาบ้าน หน่องผู้เป็นภรรยาก็ได้แต่สงสัย ว่าตานั้นไปหากวางป่ามาได้อย่างไรเพราะชาวบ้านแถวนี้ไม่พบเห็นกวางป่ามานานแล้ว รุ่งเช้าวันต่อมาก็ได้เกิดเรื่องประหลาดขึ้น เมื่อตะเกิดอาเจียนเป็นเลือดและล้มป่วยลงอย่างกระทันหัน เมื่อเห็นว่าสามีอาการไม่ดีหน่องจึงรีบไปตามตาเลิศที่เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ประจำหมู่บ้านให้มาดูอาการของตา เมื่อตาเลิศแกขึ้นมาบนบ้านของตาแกก็ได้เหลือบไปเห็นหัวของกวางป่าที่ถูกแขวนไว้บนฝาบ้าน แกได้ซักถามว่าไปเอากวางป่าตัวนี้มาจากไหน ตาก็ได้เล่าความจริงทั้งหมดให้ตาเลิศฟัง เมื่อได้ยินสิ่งที่ตาพูด ตาเลิศก็มีสีหน้าตกใจเป็นอย่างมาก เจ้าป่าเจ้าเขาไม่ให้เข้าไป เอ็งก็ยังดึงดันจะเข้าไป สักวันท่านต้องมาทวงคืนแน่
ฉันว่าแล้วไง ตาพอจะมีวิธีที่ผ่อนหนักเป็นเบาไหมจ๊ะ
ข้าช่วยอะไรไม่ได้หรอก แล้วแต่เวรแต่กรรมมันนั่นแหละอีน้องเอ้ย น้องร้องไห้เสียใจและรู้สึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้น เธอทำอะไรไม่ได้นอกจากต้องดูแลสามีที่ล้มป่วยไปวันๆ เมื่อวันเวลาผ่านไปหลายเดือน ตะก็ได้หายจากอาการป่วยและกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ แต่ทว่าหมู่บ้านแห่งนี้กลับแห้งแล้งไม่มีสัตว์ป่าให้ออกล่า พืชพันธุ์ก็ไม่ค่อยออกดอกออกผล วัวควายที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้ก็ทยอยล้มตายและแทบไม่มีฝนตกลงมาเลยตลอดทั้งปี ทำให้ชาวบ้านต้องอยู่กันอย่างยากลำบาก ชาวบ้านทุกคนต่างกล่าวโทษตะที่ไปละเมิดกฎของป่าในครั้งนั้นและไม่เชื่อฟังสิ่งที่ชาวบ้านตักเตือนจนทำให้หมู่บ้านเกิดอาเพศเช่นนี้ ด้วยความแร้นแค้นทำให้สองสามีภรรยาต้องดิ้นรนกันอย่างหนัก พวกเขาอยู่กันแบบอดมื้อกินมื้อ บางวันก็ต้องไปขอข้าวปลาจากเพื่อนบ้านเพื่อเอามากินประทังชีวิต ในเช้าวันหนึ่งตาตื่นขึ้นมาก็พบว่าเมียของเขาได้หายไป เขาได้ออกตามหาจนทั่วหมู่บ้าน เมื่อมาถึงท้ายหมู่บ้านเขาก็เห็นหลังของน้องอยู่ไกลๆ เธอกำลังเดินมุ่งหน้าเข้าไปในป่า ตาเห็นแบบนั้นจึงรีบวิ่งตามไปในทันที เมื่อวิ่งตามเข้ามาจนถึงต้นโพต้นเดิมที่เขาเคยล่ากวางป่าได้ ตะได้ยินเสียงคนหัวเราะดังมาจากบนต้นโพต้นนั้น เมื่อเขาเงยหน้าขึ้นไปมอง สิ่งที่เห็นคือหน่องยืนยิ้มอยู่บนกิ่งไม้สูง เอ็งขึ้นไปทำอะไรบนนั้น พอสิ้นเสียงหัวเราะ ร่างของหน่องก็ได้ร่วงลงมากระแทกพื้น ตาตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมาก เขาค่อยๆเดินไปที่ร่างของผู้เป็นภรรยา แต่แล้วเขาก็ต้องตัวแข็งทื่ออ้าปากค้างเมื่อร่างของหน่องกลายเป็นหญิงสาวตัวขาวซีด ร่างนั้นได้ลุกขึ้นมาและเดินตรงมาหาเขาด้วยสภาพที่บิดเบี้ยว
มึงกล้าเข้ามาล่าสัตว์ในถิ่นของกู มึงจะต้องชดใช้
ด้านน่องที่กลับจากการไปเก็บผักในป่าไกลๆ เมื่อมาถึงบ้านก็ไม่พบตะแล้ว เธอได้ออกตามหาสามีตลอดทั้งวัน แต่ก็ไม่พบ พอตกเย็นน่องจึงได้ไปขอให้ชาวบ้านมาช่วยตามหาอีกแรง ถึงชาวบ้านจะโกรธตามากแต่พวกเขาก็ไม่แรงน้ำใจ ต่างช่วยกันออกตามหาตลอดทั้งคืน เมื่อหมดหนทางตาเลิศจึงตัดสินใจทำพิธีขอขมาเพื่อเข้าป่า พวกเขาได้เดินเข้ามาในป่าจนเลยเขตต้นสักใหญ่เข้ามาในป่าลึก เมื่อมาถึงต้นโพใหญ่ ทุกคนก็ต้องตกใจกับสิ่งที่ได้เห็น สิ่งที่อยู่ตรงหน้าของพวกเขา คือร่างของตาที่กำลังก้มกราบต้นโพ ในขณะที่คอของเขาบิดไปด้านหลัง ตาเลิศที่เห็นภาพอันน่าเวทนานี้ก็ได้แต่ยกมือไหว้ขอขมาแม้ว่ามันจะสายเกินไปแล้วก็ตาม สิ่งที่ตาเดินตามเข้ามาในป่านั้นคือผีป่าที่หล่อลวงเขาเข้ามาเพื่อให้เขามาชดใช้ในสิ่งที่เขาเคยกระทำล่วงเกินกับป่าไว้ หลังจากที่ตาตายไป หมู่บ้านก็กลับมาสงบสุขและอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง หลังจากนั้นเป็นต้นมา ก็ไม่มีใครกล้าย่างกรายเข้าไปในป่าลึกอีกเลย ก็จบไปแล้วนะครับ กับเรื่องอาถรรพ์ของป่า หวังว่าจะชอบกันนะครับ ใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจ ที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชันก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้หรือส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ